ชุดนักศึกษานะครับ เปิดไปเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไอ้เหี้ยสู้ได้สู้ได้คุยอ่ะคุยอ่ะกูวิ่งไม่ได้ด้วยอ่ะขอโทษนะ มันเป็นหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าผมจะไม่เล่นมันแต่วันนี้ผมนั้นจะได้มาเจอกับอีเจนกูจะบ้าตายอ่ะเอา
รัก
จ้า
ตื่นได้แล้วค่ะ
โอ้ตื่นแล้วครับผม
ที่นี่มันที่ไหนวะ
บ้านมึงไงมึงไม่รู้อ่ะโอ้โหเชี่ยบ้านอย่างรกเลย จะไอเหี้ยตอนนี้เรากูตกใจหมดเลยมันมีเสียงพระแน่นอนนี่กูว่าแล้วกูฝังใจเลยแหละไอเหี้ยกูกลัวไปปิดก่อนเลยไปเลยไปเลย นี่แหละเจนมาหน้านี่ นี่ขา
คุณ
คุณเจนแหละเจนแหละชิปค้างวิ่งกูวิ่งตั้งแต่กูเจอรูปแล้วไอ้เหี้ยเปิด โอ้น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจุงเบยนี่แหละนี่แหละเจเวสเจนหน่อยวันนี้มาดูว่าเจกับเจนใครมาเลย นี่แหละอีเจนอุ้ยคอหัก
ที่มันบ้าอะไรวะ
โอ้โห โอ้อ้าววิ่งดิวิ่งดิ มับวันนี้ประตูตันปึ๊บเข้านี่ปั๊บเข้านี่ปุ๊บปุ๊บไม่ได้แดก เว้ยเฮียไม่ได้แดกไอ้เชี่ยเมื่อกี้ตกใจเลยแม่งพุ่งมาที่นี่อันตรายต้องรีบหาทางออก <laughs> โอ้โห
รีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
ไอ้เหี้ยเป็นกูนะกูนอนอยู่ในห้องยาวๆกูตายนะก็ได้เอาไม่ต้องมาเจออีเนี่ย หยิบมาเลย นี่แหละตุ๊กแกเหี้ยกูจับแดกหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยเบอร์อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วทันทันทันยังไงก็ทันยังไงก็ทันตัดดิมึงตัดดิเหล็กตัด แค่นั้นแหละเดินแบบห้าวๆอ่ะเดินแบบไม่เกรงกลัวนี่จะเป็นห้องเป็นห้องวัยรุ่นหน่อยอันนี้ก็จะมีชุดนักศึกษานะครับ พ่อมึงตายแล้วไอ้เหี้ยไม้ขวางทางหาอะไรมาพังมันอ๋อน่าจะเป็นไอตัวแฉลงที่เว้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเจ็บนี้เจ็บเจ็บเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิด ผมไม่จำเป็นที่ต้องอ่าน เหี้ย เดินมาแบบเดินมารอกูเลยแหละเวลาสนุกกูใกล้ลดลงแล้วเพราะว่ามันอันนี้น่าจะเป็นด่าน ไอ้เหี้ย น่ะ มึงรู้อ่ะคือมึงรู้อ่ะแต่มึงแบบพยายามแบบว่าที่ไหนฮะอะไรอย่างเงี้ยมึงเปิดมาดินี่แหละว่า นี่ไงยังอยู่ยังอยู่เว้ยยังอยู่ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย อุ้ยมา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 เอายังไงให้กูทำยังไงต่อล่ะไปดิสักทีเถอะ เหี้ยพ่อตายพ่อตายเข้าเร็ว ไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกู โอ้ คือถ้าพลาดพังวันนี้กูหลับได้เลยแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 โดนกูดิโดนกูเก็บฟิวโดนกูเก็บฟิวเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย พ่อมึงตายพ่อมึงตายโอ้ยเหี้ยเราวิทยุเป็นเหี้ยเราไปทางเดิมได้นะหรือว่าทางนี้ได้วะอุ้ยทันปะวะทันปะวะมันจะเลี้ยวมันจะเลี้ยว เหี้ยเข้าเร็ว โอ้ ตาย โอ้ยเละหมดแล้วไอ้เหี้ยเห็นกูเป็นลูกชิ้นเหรอจังหวะนี้แหละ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 อีเจนไม่ไหวจังหวะนี้แหละอีเจนไม่ไหวอีเจนไม่ไหวว่ะเหลี่ยมนี้ดีว่ะเหลี่ยมนี้อีเจนไม่ไหวว่ะน้องเบลไม่เอาเหรอเอาไม่ใช่เจนเหรอ เอาไม่ใช่เจนเหรออ๋อไอเบลเอาล่ะเรียกอีเจนมันเป็นพักใหญ่แล้วเนี่ยกูก็มั่วซั่วมั่วทรงนี่ไหมไม่รู้ตัวละครเขาเลยเปิด โอ้ยกูได้แล้วเว้ยเปิด ไอ้หน้าหนังเปิดสิ เอ้าเปิดดิ ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์มาจริงเอ้ย โอ้โห
เร็วสิ
โอ้เร็ว
เร็ว
เออเร็วเร็วเว้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เจน โอ้โหนี่ โอ้โหกูรอดกูรอดไปไอ้เจนมึงไปไอ้เหี้ยผีโง่ๆแบบมึงมึงไม่ควรมาสิงสู่อยู่กับมนุษย์หรอกคนอย่างมึงนะ โอ้ตัวกูนี่เหนียวปัดเบลเบล เบล อีเบล นี่แหละ นี่แหละหลังจากนี้แหละกูไม่รู้เรื่อง โอ้ อ้าว
เฮ้ยติม
เอ้า
เข้ามาทำไมเนี่ย
เอ้าเจน
ทำอะไรอยู่ดึกแล้ว
ทำอะไรอยู่เหรอ ดึกแล้วนะ
เขียนไดอารี่อยู่
พี่เฮียนนะโอ้ไม่ใช่ไอ้เฮีย
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะออกไปเลยออกไปเลย
โอเคโอเค
โอเคเอาออกก็ได้
รีบมานอนแล้วกัน
ก็มาแป๊บเดียวเองแม่ ออกทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ก็มาเนี่ยก็มาหา
นี่มันไดอารี่ของเจนนี่
แล้วให้ออกทำไมอ่ะเป็นแฟนกันจริงเปล่าวะไปกันละ โทษทีโทษทีอินไปหน่อยโทษทีคือเราต้องเล่นแล้วให้มันแบบให้มันอินหน่อยเหมือนเราเป็นติมเข้าใจปะเราเป็นติมเราต้องรับบทบาทเป็นติมเนี่ยเขา
เจน
เฮียโอ้โหโลชั่นว้า
เจน นั่นเจนเหรอ
โอ้ยเฮียนมึงก็จะกรีดหาแม่มึงนักหนาแล้วไอสัตว์กลัวนะเว้ย
น่าจะอยู่ไม่ไกล
เจกับติมรวมกันเป็นจิมวันนี้คือไม่มีติมครับแต่จิมมาแล้วเข้าใจปะเปิดไฟฉายดิครับไฟฉายก็มีอะน้อง โอ้โห ไม่ กูเจอบ้านไม้อะ กูไม่ชอบไอ้เหี้ย โอ้โห ได้เล่นได้เล่นได้เล่นเว้ยได้เล่นเว้ยมาดิอ่านหน่อย บอกเลยว่าไม่โอเคจริงๆครั้งนี้เรามั่นใจว่าเราหลับลึกมาก แต่ทำไมเราถึงตื่นมาอยู่ในบ้านไม้เก่าๆเราหลุดมาจากฝันเอง ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องเราก็เลยขึ้นเป็นโอ้ยเสียงกูเหี้ยเนี่ยจะเป็นเจ้าของบ้านที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตาโก้ ยายเมียก ลุงก่ำ แล้วก็ยายส่งนะครับอันนี้คือ4คนนี่คือบอกเลยว่าเฮียสุดๆนะครับในบ้านหลังนี้นี่ หลวงพ่อกัดนะครับผมแล้วก็เป็น พลตำรวจตรีบาซีเคนะครับผมแล้วก็ตากากนะครับแล้วก็ลูโอยนะครับอันนี้ โอ้โหถือว่าโหดร้ายโหดร้าย ลงไปใต้ถุนเหรอ สวยสวยลงไปใต้ถุนแบบนี้ ใช้คำว่า กระสือเหรอเว้ยมีกระสือด้วยเว้ยแล้วกลัวว่ะ ดูบรรยากาศที่ปรับวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เว้ย อะไรสมิงโก้เหรอ basic สุดๆเฟี้ยวเลยปิดไฟดิ อยากเจอแบบมืดๆอันนี้อะไรเหรอเสาตกน้ำมันนะครับทุกคนอันนี้ใครไม่รู้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเสาตกน้ำมันนะครับคือการสร้างบ้านในสมัยโบราณนะครับต้องใช้ต้นไม้ขนาดใหญ่ในการทำเสาบ้านแบบอุ้ยโหหากลบหลู่ จะทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีมันไม่ได้เกิดต้นไม้ทุกชนิดจะมีใบบางชนิดที่ตกน้ำมันคือกูลบหลู่กูลบหลู่เลย กูลบหลู่เลยมึงเก่งจริงก็มา เฮ้ย เหี้ยขอโทษครับ ไม่ได้ลบหลู่พูดเล่นพูดแบบว่าจะว่าแบบไม่เฮียนอะไรอย่างงี้ไม่ได้พูดแบบนั้น โว้ยโว้สปริงโก้เต็มเลยมากินแบบของเขาเรียกว่าของเส้นอย่างงี้เหรอ กูจะกลับมา จะทวงทุกอย่างของกูคืน อะไร กูเกี่ยวอันนี้กูเกี่ยวไหม กูเกี่ยวไหมเรื่องนี้กูเกี่ยวปะจะทวงเฮียอะไรล่ะไม่ต้องมาทวงหรอกไปทวงคนอื่นนู่นกูไม่ได้ใช่คนที่มึงต้องมาทวงกูอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วด้วย เดินไปเลย โอ้โห
ตัวอะไรวะ
มึงมาไง มึงมาไง ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงเอากูแบบทุกอย่างอ่ะ นี่ล็อกตรงนี้มีว้าย ไอ้ควาย
1 hour later.
ว้าว เอ้าเชี่ยอะไรล่ะปุ๊บ เก่งเก่งปะล่ะไอลีดูดิวเจอผีเป็ดจะเกตดี ผีเป็ดแต่เว้ย หลบก่อนโอ้ปิดไฟไม่ได้เฮียมืดชิบหาย ผมต้องไม่กลัวผมต้องห้าวผมต้องห้าวให้ถึงที่สุด โอ้ย ไอ้เฮีย กูไปแล้ว เดินยังโอ้ย
ทำไมสัมภเวสีชอบวันพุธ เพราะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เกิดโอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเอ้ยอันนี้ดีกูมันตายแล้วล่ะจิมติมเพื่อนมันตายไปแล้วมึงไม่ต้องอันนี้ละพอปล่อยเถอะ เป็นกูปล่อยแล้วหลอกกูขนาดเนี้ยมึงไม่รักกูแล้วอ่ะ เจน ติมมาแล้วเจน โอ้ยโอ้โหเจน เจน เราต้องลองไปดู ว่าไขควงเราทำอะไรได้ โอ้ขากูอีเหี้ย กูอีเจออีเจนไม่เท่าไหร่กูต้องมาเจอมึงอีกอีสัตว์นรกเลยโอ้โหโอเคเดี๋ยวรอมันปั่นไปนู้นผมจะวิ่งไปนู่นเลย โอ้ปิด วู้ ปรบมือดิครับรออะไรครับปรบมือดิครับปรบมือดิครับปรบมือดิครับรออะไรครับเหมือนจะโชคดีเนาะแต่กูก็มาเจอบ้านไม้อีกเช่นเคย เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีอีกเหรอ บ้าเหี้ยเจน มึงจะหนีกูไปไหนล่ะกูที่ผัวมึง อ้าว นำอาหารวางบนภาชนะเอาธูปไปปัก อ๋อก็เหมือนบูชาเปรตอะไรอย่างงี้ป่ะคือให้กูบูชาเปรตไปอีก เจนเจน เฮ้ย
เจน
เจน
ไม่ติมอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
ผมซึม โอ้ไม่ โอ้เจน เอาเอาเอา เอา
เจน
โต๊ะนี้แหละใต้โต๊ะนี้แหละ
ติมอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
ตายแล้ว เออตายแล้ว โอ้โหเสียงดนตรีไทยไอ้เหี้ย โอ้ยได้ไปขีดไฟแล้วหนึ่งได้ไปขีดไฟแล้วหนึ่งเราต้องเอาอาหารไปวางไว้ ตรงไอ้ไหนวะมันมีอ๋อนู่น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 
1 hour later.
ไปแล้วกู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 ไปแล้วจุดทูบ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  อ้าว โอ้โหมึงเห็นกูอ่ะอ๋ออุ้ยเสร็จแล้ว อุ้ยบูชาเสร็จแล้วเว้ย ทุกคนเจน เจนเจน เจนเจน เจน ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเจนเดินมาตรงนี้ เจนทิ้งติมไป ติมรักเจน ติมเจนใครมึงใครเจนใครติมโอเค เจนกูเจนมา
เชื่อผมอีกแล้ว
เจน เฮียจะชอบให้กูสับสนแมปตอน เจน
เฮ้ยเจน เจนเอาผมก่อนอย่าเพิ่งไป
โอ้ยมึงปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ยกู
เจ น
ขอมึงปล่อยมันไปเออโถ่ไอ้เหี้ยมึงกูจะโดนผีหลอกเพราะมึงเนี่ยหาทางเอาสนิมออกจากกุญแจประตูเออกูต้องไปหาช่างละโอเคตอนนี้คือเราต้องตั้งสติก่อนเพราะว่าเราจะต้องเอากุญแจเนี่ยไปหาไขสนิมออกห้องวิทยาศาสตร์นี่แหละมันสามารถแก้ช่วยเราได้
Wow.
อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรเนี่ยว้าวเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โห อ้าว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  อีเหี้ยมึงไป โอ้ยเจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บแล้วเจ็บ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 เข้าโอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่โบด้วยไอ้สัตว์เอ้ยมันจุไม่ไหวแม่งวิ่งไวเกินละอีเนี่ยตามวิเคยดูหยุดปึ๊บหยุดปึ๊บหยุดปึ๊บ โอ้โหพ่อมึงตายพ่อมึง เปิดว้าว ว้าว ลบ เจนเจมาแล้วเจนอุ้ยยังไงเจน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 ดูประตูเจนเจนเจน นี่เนื้อเว้ย โอ้โห มันมาตอนไหนอะกูอยากรู้อะ เฮ้ยกูอยากรู้มาตอนไหนอะเจนนี่หน้าตบจัดแหละบอกเลย คือเรื่องนี้คืออีเจนอะหน้าสุดละตรงอีเจนคือหน้าโดนสุด อุ้ย โอ้โหพ่อมึงอะ โอ้ว้าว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 เฮ้ยสู้ได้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 คุยอะคุยอะกูมีตะกรุดอะทำไมอะกูมีตะกรุดอะทำไมอะวิ่งไม่ได้ด้วยอะ ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้แล้วไอ้สัตว์ อันนี้ตู้นี้ไม่ปวดหลัง ตู้นี้ไม่ปวดหลังแล้วคือจะไปยังไงวะเดี๋ยวนะ คุยอะไรอ่ะ ขอโทษนะ ขอโทษนะอย่า3 4 6โลจะยาวซะแล้วเมื่อกี้ ตามหาโอ้โหกูตามหาตั้งนานแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ เฮียกูอีไว้กูอีไว้ โอ้โหมึงเอากูเร็วมากเลยอ่ะเพื่อน โอ้กูไม่ไหวแล้วอ่ะมึงเอากูไวไปอ่ะไอ้เหี้ย มึงมาถึงก็เล่นกูเลยโอ้ตันโอ้ไปฟักโอ้ฟักเปิดโอ้ เชด เจน
ทำไมต้องหนีผมด้วย
มันต้องหนีผม พ่อมึงไอ้เหี้ย พ่อมึง เข้า ไม่ได้เข้าไม่ได้ โอ้ my goodness ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่า ช่วยด้วยช่วยด้วย